มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามารู้จักการเฮ็ดยำขนมจีนหรือลาบขนมจีนนั่นเองทุกคน มาเบิ่งว่าเครื่องเคียงเฮาใส่หยังไปแหน่นะคะ นี่ก็คืออันมะแตงเนาะค่ะ แล้วนี่ก็คือหัวหอมนะคะ นี่คือพิเศษเลยฟันเหนาเนาะทุกคน มันสิให้กลิ่นคือกันกับผักชีลาวบ้านเฮานะคะ แล้วก็เนื้อปลาซาบะเนาะค่ะ อยู่ตรงนี้ก็คือข่อยมีขนมจีนข้างล่างนะคะ แล้วก็โรยพริกผงไปเรียบร้อย ข่อยบ่ค่อยเน้นกินเผ็ดเด้อหมู่เจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดเน้นกินเผ็ดก็คือต้องใส่หลายกว่านี้เนาะค่ะ มา หลังจากนั้นเฮาก็มาเพิ่มหยังรู้อยู่บ่ก็คือข้าวคั่วนะคะข่อยก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็คือนี่เลยมะนาวนะคะ แล้วแต่ความต้องการเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าค่ะ ทุกคนค่ะ เอานัวๆไว้เลยนะคะ ราดลงไปเลย ปลาร้าแบบสูตรไผมักจั่งใดก็ใส่ไปเลยเด้อจ้า อันนี้บ่ว่ากันเนาะค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปหอมมะนาวทุกคน ตีดังมองๆเลยไหม บอกเลยว่าหอมจะใจเลยล่ะ โอ้ยน้ำลายก็แตก เอาเปรี้ยวๆสักนิดหนึ่งนะคะบ่ไหว มันหลายมือแล้วทุกคนไอก็ไอ มีทุกอย่างเลย ใส่ผงนัวไว้เรียบร้อยเด้อผู้ขานะทุกคน เอาเบิ่งผู้ใดมักแบบใดปรุงเอาอีกโลดเด้อมักพริกหมู่นั้นก็เอาลงใส่เองนะคะ แต่ว่าข่อยเดี๋ยวข่อยเติมน้ำกลนดีกว่าเนาะค่ะ ผู้อยากจะกินน้ำก็อยากจะกินน้ำก็เลยต้องเฮ็ดสูตรนี้นะคะ ทุกคน โคเลโคเลถาดใหญ่ๆบึ้มอย่างเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิใส่แบบใดหรือว่าเพิ่มเติมอีหยังแหน่เบิ่งทุกคน โอ้ยข่อยละอยากสวบแล้ว <laughs> นะ รู้สึกว่าน้ำปลาร้าน่าจะไม่ถึงนะ เดี๋ยวดูก่อน ต้องเบิ่งก่อนนะคะ อันนี้คือก้อยหรือว่าลาบข้าวปุ้นก็ได้เด้อผู้ใดสิว่าจังไดก็ได้เบิดนะคะ ทุกคนข้าวปุ้นนี่ก็มีสองสีเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยซิมก่อนหมู่ค่อยซิมก่อนนะคะอือหือจังใดก็ขาดน้ำตาลบ่ได้คือเก่าเนาะค่ะ ต้องได้ตัดด้วยน้ำตาลแต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้ตัดน้ำกลนเอา เพราะว่ามันหลายไงทุกคนอือหือ ข่อยซิมก่อนหมู่ ข่อยก็แซ่บก่อนหมู่แหละทุกคนค่ะ แซ่บแซ่บ มักพริกเห็นสีจางๆ จั่งสิเผ็ดจวดจ๊าดฟาดบึ้มเด้อทุกคนเด้อ บอกเลย ต้องกินอย่างนี้แหละ มันถึงจะสะใจ บาดนี้ก็โรยหยัง โรยกระเทียมเจียวนะคะ ลงไปเลย หลังจากนั้นก็กินได้เลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ถ้าผู้ใดมักแบบใดก็จัดต่อได้เลยจ้า เบิ่งเลยบาด อื้อหือ ถาดเบ้อเร่อเบ้อเต๋อทุกคน มันสิเบิดอยู่บ่ละบาดนี้ <laughs> มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า